สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอแว่นตามีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากสำหรับลูกค้าทุกๆคนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้คอนแทคเลนส์ไม่ว่าจะเป็นคอนแทคเลนส์สีหรือคอนแทคเลนส์ใสนะคะ เพียงแค่ซื้อคอนแทคเลนส์หนึ่งคู่ขึ้นไปค่ะ แถมฟรีไปเลยค่ะ ตลับคอนแทคเลนส์นะคะหนึ่งอันค่ะ และยังไม่พอนะคะ เล็กแถมให้คุณอีก นั่นก็คือน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ อีกหนึ่งขวดค่ะ แถมฟรีกันไปเลยค่ะ คุณคิดเหมือนเล็กไหมคะว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะ และของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็แวะเข้ามาซื้อได้เลยที่หมอแว่นตาสาขาตลาดพุธนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เล็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ